อาเซียนเสกในป่าช้าสถานีขนส่งหาดใหญ่ที่สถานีขนส่ง
อืม ครับ ใครว่างก็มาอุดหนุนได้นะครับ
ยินดีครับยินดีต้อนรับครับ
สามสิบกว่าปีแล้วครับที่ไม่ได้ขึ้น รถไฟวันนี้มีโอกาสเดินทางไปภาคใต้นะครับ นี่คือสถานีบางซื่อ ที่ถือว่าเป็นสถานีใหญ่ที่สุดของกรุงเทพตอนนี้นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาพบกับพี่ฉัตรชัย ปัญญาวุธ นะครับซึ่งถือว่าเป็นยอดมวยที่ที่คนสงขลาหรือว่าคนหาดใหญ่นั้นภาคภูมิใจ นะครับต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยก็มีมีพี่มีใครหลายหลายคนที่ไปสร้างชื่อเสียงแต่แต่ไม่เหมือนยุคนี้นะยุคนั้นนี่ลำบากมาก
อ่าใช่ไปกรุงเทพครั้งแรกก็ นั่งรถไฟชั้นสาม
ชั้นสามไป
ครับเก้าสิบห้าบาทผมไปทีแรกเขาก็ฝากพี่ศักดิ์ชัยไป ศักดิ์ชัยหอมหาชัย
อืม อ๋อศักดิ์ชัยหอมหาชัย
แล้วก็
ที่เป็นเป็นเซียนมวยชื่อดัง
ครับครับแล้วก็ไปอาศัยซ้อมอยู่ที่ค่ายหอมหาชัย
อืม
ชื่อจริงฉัตรชัยจันจิต
ฉัตรชัยจันจิต
ครับ
นะครับแล้วก็เกิดที่
อำเภอเทพาจริงแล้วมาหัดมวยที่หาดใหญ่เลย
อ่า
ครับ
เป็นไงมาไงถึงจากเทพามาหาดใหญ่พี่
ก็ด้วยความลำบากที่บ้าน
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไอ้พอดีพ่อก็เสีย
อืม
ตอนนั้นอายุก็ประมาณสิบหกปีก็เดินทางมา แบบมหาอันตำในหาดใหญ่
อืม
ครับ หาอันตำก็ เสร็จ ก็มีเวลาก็มีเงินบ้างก็ไปดูมวย
อืม
สนามมวยประชาธิปัตย์หาดใหญ่
พี่ไปดูมวยที่ประชาธิปัตย์แล้วเป็นไง
ก็ ตอนนั้นก็สมัยนั้นเมมูดดังๆ
<laughs> อ่า
อ่าเมมูดแล้วก็มีที่เป็นไอดอลของผมเลยก็ชาละวันแขวงระนอง
อ๋อ
แล้วก็ยโสธรเลือดทักษิณ
อืม
ผมก็
ต่ออยู่ที่เวทีนั้น
ต่อยเวทีนี้คนเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ผมก็ไปดูก็ เวลาเขาชนะลงมาก็เห็นคนห้อมล้อมอะไร แล้วก็ ก่อนจะชกนี่ก็มีมีรถแห่มีรูปเขา
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ มีป้ายตามต้นไม้ที่เขียนรูปเขาไว้อ่าเราก็
เออ
อยากจะมีชื่อเสียงบ้างเวลาว่างก็หัดชกมวยอะไรก็ไปซื้อหนังหัดเองก่อน
เออ หัดเองหัดเอง อืมอืม
แล้วก็ซื้อหนังสือมวยมาดูว่ามันยังไงมั่ง
อืมอืมอืม
ก็ดูดูเออเขาก็มีน้ำหนักนี้รุ่นปินเวท ร้อยสี่ปอนด์ร้อยสองปอนด์สมัยนั้นจำได้
อืม อืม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 
ก็มีมุนินน้อยสิงห์อ่าวไทย
อืมอืมอืม
เป็นแชมป์อยู่แล้วก็น้ำหนักนี้ มัน
เท่าเราเนี่ย
แต่เราแต่เราน้ำหนักยังไม่ถึงนะตอนนั้นประมาณผมก็ประมาณ
อ่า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 
สี่สิบสี่กิโลอะไรนะก็อยู่มาก็
อืม
ประมาณ สิบแปดปีแล้วก็มารู้จักกับจ่าเทพที่ว่าขายบุหรี่หาดใหญ่นะ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็พากันไปหัดมวยตอนเย็นๆก็หัดเตะกันอะไรอย่างเงี้ย
มี มีค่ายไหมตอนนั้น
ไม่มีไม่มี
เออ
ไม่มีไม่มี
แล้วก็แล้วก็พอหัดไปหัดมาก็ได้ขึ้นชกครั้งแรก
ครับ
ที่ที่ไหนพี่ชกครั้งแรก
ก็ไปเปรียบครั้งแรกชกที่วัดบ้านพลุชนะนก ชนะนกเสร็จก็ อยู่ไม่ไม่ไม่กี่วันก็มาเปรียบอีกต่อยที่สะพานดำ
อืมอืมอืม สะบานนามหาดใหญ่
สะพานดำมันใหญ่ก็ชนะนกอีก
อืม
ชนะนกอีกแรกๆผมอยู่ค่ายหัดธนูใจ
อืมอืมอืม
กับ ชื่อชื่อเก่าแล้วก็มี แบบมาหัดแบบบ้านๆหน่อยหน้าวัดหันใหญ่ในอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ อยู่มาอยู่มาก็ชก ได้ชกบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็โกยาวเขาก็เปลี่ยนที่ซ้อม
อ่า
ก็ฝากผมไปกับนักข่าว คือพี่วุฒินันท์เกตุวงศา
อ๋อ
ที่ที่เขียนเขียนหนังสือมวย
ครับนะ
คือหรือหรือว่าป้องเน่งอ่ะ
อ่าโป้งเหน่งพี่โป้งเหน่งพี่โป้งเหน่ง
อ่าครับ แล้วก็ไปอยู่รู้สึกว่า ไปซ้อมที่ค่ายแมนวูดสะพานควาย
อ๋อสินค้าแมนวูดตอนนั้นดังดังดังตอนนั้นดัง
อ่าครับครับใช่ใช่ ก็ชก ไปใหม่ๆก็ชกแทนก่อน
ตอนที่ไปกรุงเทพเนี่ย ประสบความสำเร็จมากที่สุดนี่ก้าวไปถึงจุดไหนบ้างพี่
ก็ เป็นรองแชมป์อันดับหนึ่งสองเวที
สองเวที
ครับ
แต่ไม่มีโอกาสได้ชิงตอนต่อยนี่ค่าตัวสูงสุดตอนนั้นสมัยนั้นสมัยนั้น
ก็ตอนสมัยนั้นสูงสุดก็ต่อย หกหกหมื่น
อืมหกหมื่นนี่เยอะนะ
หกหมื่นช่วงหลังก็ร่างกายไม่ค่อยดี
อืมครับ
นะ ผมเลิกมวยก็
อายุเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
ถ้าเลิกจากกรุงเทพก็อายุประมาณ สองพันร้อยยี่สิบแปดเลิกจากกรุงเทพ
อ๋อ
แพ้แพ้แพ้ดำลูกประบาทแล้วก็มาเดินสายชก
แต่ยังยังยังเออ
อ่าครับครับมาชกแต่บ้านเราอยู่บ้าง ชกกับพวกแดนใจแฟร์เทคอะไรพวกเนี้ย
อืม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 
พวกนั้นก็เดินสาย
อืมอืม
สีเมืองสิงห์สวนเงินอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม พี่ศรีเมืองตอนนั้นมาอยู่ที่นคร
อยู่นคร
อ๋อก็เคยเจอกับพี่
เคยชกที่สุราษฎร์
อ๋อ
ครับครับ
ก็คือไม่ได้เลิกไปเสียทีเดียวแต่เลิกที่กรุงเทพแต่ก็มาต่อยอยู่ที่
อ่า ครับ ครับ
ที่บ้านนอก
ครับที่เลิกกรุงเทพจริงๆนะ อ่าผมไปชกช่องเจ็ดเดวิดกุยตามไปชก ตอนนั้นผมทำมวยชนะเลิศส่งให้เดวิดกุยอยู่
อืมอืม
แล้วก็พี่กุยว่าเออร่างกายก็ดีลองหน่อยนะ
อืม
ก็เลยไปชกแพ้ปิติน้อยจิตโฉวป
โอ้
ครับ ก็ก็ปิดฉากตั้งแต่นั้นมาจน
อืมตอนนั้นพี่มาทำทำมวยแล้วด้วย
มาทำแล้วครับ
ทำตอนนั้นทำใคร
ก็มีพวก ชนะเลิศ เด็กวัดเข็มทิศ
อืมอืม
ครับแล้วพวกหนุ่มน้อยอะไรพวกเนี้ย ครับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่เลยพวกนั้น
อ๋อ ก็คือตอนนั้นเป็นค่ายของตัวเองหรือว่า
คือโกยาวเขาบอกว่าเขาวัน แกเบื่อแล้วแกยกให้ผมทำแล้ว
ยุคนั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าถ้ามีชื่อของชนะเลิศเข็มทิศ
มัน อ่า อ่าเด็กวัด
เนี่ยเด็กวัดเนี่ย
อ่าแล้วพวก
ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของหาดใหญ่
อ่าพวกหนุ่มน้อยอะไรพวกเนี้ย
หนุ่มน้อยครับ
ครับครับ
หนุ่มน้อยตอนนี้ได้ดิบได้ดีฮะ
ครับครับ
<laughs> ตอนนี้รวยแล้วรวยแล้ว
ก็ รวยแล้วรวยแล้วผมก็ดีใจกับเขาด้วย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับก็เป็นคนนิสัยดีพี่หนุ่มน้อยก็เลิกมวยแล้วก็กลับมาทำมวย
ครับครับ กลับมาทำมวยอยู่
ทำมวยจากทำมวยแล้วพี่ทำอะไรอีกไหมครับ
ก็มาค้าขาย
อืม
พอดีแฟนเขาเป็นคนชอบค้าขาย
อืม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 แฟนเป็นคนที่
ค้าขาย คนที่นี่เลยครับ
คนหาดใหญ่เลย
ครับครับคนนี้บ้านเขา
พี่ก็เลยพี่ก็เลยมาปักหลัก ใช้ชีวิตอยู่ที่หาดใหญ่ไม่ไม่ไม่กลับไปเทพา
ครับ ไม่กลับไปเลย นานๆสักครั้งเลย
<laughs> นานๆสักครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ครับตอนนี้ก็มีชีวิตที่มี อ่าลูกกี่คนครับพี่
ลูกสามคน
ลูกสามคน
ครับ ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งผู้คนโต
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิงตอนนี้ จบการศึกษาหรือยังหรือยังไง
ก็คนโตก็จบปริญญาตรี
อืมอืม
คนที่สองก็ผู้ชายก็จบปวส
อืมอืม
คนที่สามก็จบปริญญาตรี
อ๋อถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่นะ
ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่โอเคเลย
ครับ
นะครับเป็นนักมวยที่ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตและที่สำคัญคือไปมาเนี่ยพอ พอก่อตั้ง ชมรมนักมวย
ครับครับ
นักมวยเก่าสงนักมวยสงขลา
นักมวยเก่าจังหวัดสงขลา
นักมวยเก่าจังหวัดสงขลาขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ ครับ
ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้มาเป็นประธานแล้วกี่ปีแล้วครับพี่ที่ที่ทำชมรม
ก็ ชมรมนี้น่า
นักมวยเก่าสงขลา
ย่างย่างเก้าสี่ปีแล้ว
เข้าสี่ปีแล้วนะครับแล้วเป็นไงบ้างการบริหารชมรมยังไงอะไร
ครับครับ ก็ช่วงแรกๆก็มีขรุขระนิดหน่อย
ครับ
นะแต่ว่าช่วงนี้ก็ ดีครับ
อืม
ได้รับไว้ความไว้วางใจจากสมาชิกและคนทั่วไป
แต่จริงๆผมติดตามข่าวอยู่ตลอดนะ
ครับ
ผมว่าอ่าชมรมนักมวยเก่าจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะที่ผมผมติดตามข่าวอยู่ผมว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ
มัน
เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะพี่
มันอยู่ระบบแบบพี่ๆน้องๆ
ใช่ใช่
ครับครับ
แล้วก็มีอะไรช่วยเหลือกัน
ใช่ใช่ครับ
ตามกำลังนะ
อ่าครับตามกำลัง
แล้วไม่ผมผมดูนะในคือคือเขาจะตั้งรายกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ได้เชิญผมเข้าไปอยู่ด้วย
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับเป็นเป็นคือผมนี่ไม่ใช่นักมวยแต่ก็เชิญไปให้เกียรติอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
ผมไปปั๊บผมก็จะติดตามดูโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าชมรมเนี้ยคือไม่มีใครว่าใครไม่มีใครโทษใครนะครับมีแต่ช่วยเหลือกันและกัน
ใช่ใช่ใช่อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
ช่วยมากช่วยน้อยไม่เป็นไรขอให้ช่วยขอให้มีใจ
ใช่ใช่ครับ อ่าผมก็สละเวลา
ใช่ครับ
แล้วก็พูดพูดกับครอบครัวแล้ว
ฮะฮะฮะ
อ่าครอบครัวก็เข้าใจว่าผมชอบทางนี้
ต้องยอมรับว่าอ่าชมรมนักมวยเก่าจังหวัดสงขลาเนี่ยผมอยากผมอยากให้ให้ให้เป็นปึกแผ่นอย่างนี้นานๆพี่
มันก็คือผมก็เอ่อกฎระเบียบก็ให้อยู่ในกฎระเบียบ
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ต้องช่วยเหลือเอ่อสี่สี่กลุ่ม
ฮะ
หนึ่งตัวตัวสมาชิกคือนักมวย
ครับ ครับครับ
สองคือภรรยา
อืมอืม
สามคือพ่อแม่นักมวย
อืม
เราจะช่วยเหลือ
ในสามเคสนี้นะครับพี่
อ่าครับครับครับ
ก็คือตัวนักมวยแล้วก็ภรรยาคู่ชีวิต
ภรรยา ครับครับ
แล้วก็พ่อแม่
พ่อแม่นักมวย
ครับ ก็นี่ก็ผมว่าก็เยอะนะ
ก็นั่นแหละครับ
<laughs> แล้วก็และที่สำคัญคือเวลานักมวยป่วยไม่สบายเนี่ยผมเห็นพวกพี่เก็บไปเยี่ยมกันไปให้กำลังใจกัน
ใช่ใช่
แล้วก็เก็บเงินช่วยเหลือกันตามกำลังอะนะ
ครับครับครับมันม
ผม
ีกรรมการเนี่ยคอยประสานว่าใครว่างใครอะไรก็ไปเอาเอาที่คนว่างจริงๆ
อืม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 
ครับ ก็
ตอนนี้สมาชิกมีกี่คนครับพี่ตอนนี้
ก็จริงๆมันที่อยู่ในไลน์ผมก็มีสองร้อยสองร้อยยี่สิบแต่ว่าที่ลงสมาชิกจริงๆก็ประมาณร้อยสามสิบ
อืม
แต่ว่ามันมีผู้สนับสนุนก็บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเช่น
อืมครับครับ
ตอนนี้ก็มีผู้สนับสนุนก็ปอโชคชัยปอนวมินทร์
อ๋อครับครับ
อ่าโชคชัยแก้วเพิ่มพูนแล้วก็พันเอกสุชาติ
อื
อ่าครับ
ม
ก็อีกหลายท่านครับที่หนุนมา
ครับทุกวันนี้ชีวิตของพี่ต้องบอกว่าถึงจะไม่ร่ำรวยเป็นเป็นร้อยเป็นพันล้านแต่เราก็มีความสุขในการใช้ชีวิต
ใช่ครับใช่
นะครับผมก็อยากให้เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูช่องผมเนี่ยดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่คือไอดอลของผมนี่คือนักมวยที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ครับ
นะครับทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างดีนะครับใครใครที่จะมาเยี่ยมเยียนมาได้
มาได้ครับมาได้ครับ
ที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยแหละ
อ่าครับครับมาตรงนี้ได้เลยครับอ่าตรงนี้ก็เรียกบ้านโคกเมามาถามเขาก็รู้ครับ
อ่า
มามาหาดใหญ่ก็รู้แล้ว
มาหาดใหญ่ก็รู้แล้ว
พอไอ้สายมวยกรุงเทพมาหาดใหญ่นี่เจอผมแน่นอน
<laughs> นะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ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 
อยู่ตรงตลาดอะไรนะครับ
ตลาดอาเซียนเทรดครับตลาด
อาเซียน
ครับ
อ่า
อาเซียนเทรดในบาซ่า
อ๋อครับครับครับอาเซียน
ครับ
ในพาซ่าอยู่ใกล้ๆกับไอ
สถานีเปิดท้ายขนส่งสถานีขนส่งหาดใหญ่ที่สถานี
อืม อืม ครับใครว่างก็มาอุดหนุนได้นะครับ มาหาพี่ ฉัตรชัย ปัญญาวุธแล้วก็พาไปทัวร์ได้เลยทัวร์ในตลาดได้เลยครับ
ครับครับยินดีครับยินดีต้อนรับครับ